ข่าวการประกวด Miss Universe Thailand 2021 นะคะ ที่ล่าสุดเราก็ได้ทราบผลกันแล้วนะคะว่าสาวงามคนไหนที่สามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับการประกวดสาวงามเวที Miss Universe Thailand 2021 ค่ะ รอบตัดสินกับคอนเซปต์ Power of Passion นะคะ สตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยาเมื่อวานนี้ 24 ตุลาคมค่ะ โดยชัยชนะตกเป็นของสาวงามลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย MUT 27 แอนชิลี สกอตเคมิส วัย 22 ปี ที่พกความมั่นใจตัวเองมาแบบเต็มร้อย แล้วก็เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เหลือล้นนะคะทำคะแนนมาดีทุกรอบ พร้อมแสดงไหวพริบในการตอบคำถามจนสามารถเอาชนะใจกรรมการและคนไทยทั้งประเทศ สามารถคว้ามงกุฎเพชรสุดล้ำค่าในตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2021 ไปครองได้สำเร็จแบบไม่ค้านสายตาค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะ ที่จะไปร่วมชิงมงกุฎนางงามจักรวาล Miss Universe 2021 ในเดือนธันวาคมนี้ที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ค่ะที่อีกหนึ่งสาวงามตัวเต็งนะคะ MUT 02 ขนมทาริน่าโบเทสก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ1ไปครองค่ะ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2นะคะตกเป็นของ MUT 13 คุณมดนันทิยาสุวรรณแสวงท่ามกลางการแสดงความยินดีจากบรรดาเพื่อนนางงามอย่างท่วมท้นค่ะพร้อมกันนี้นะคะแอนชิลีก็ยังเผยความรู้สึกนะคะ บอกว่าภูมิใจมากที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2021 และถึงแม้ว่าจะมีเวลาเตรียมตัวน้อย แต่ก็พร้อมที่จะฝึกฝนเพื่อไปสู้ศึกบนเวทีระดับโลกไปฟังเสียงเธอกันเลยค่ะ
Anchilee Scott Kemmis, Thailand. ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็คือตั้งแต่แอนเข้ามาประกวดสิ่งที่แอนทำคือจริง ๆ เพื่อสังคมแล้วก็เด็กสาวที่กำลังเติบโตมาค่ะ ก็ภูมิใจว่าแอนได้เป็นกระบอกเสียงของเขา แล้วก็จะช่วยให้เขาเติบโตมาไม่ห่วงเรื่องหุ่นแล้วก็ beauty standards ค่ะ เป็นคนที่ไม่อยากประมาทในอะไรเลยนะคะ แต่ว่ารู้ว่าแอนทำเต็มที่แล้วสิ่งที่แอนกำลังทำ Real Size Beauty โดยเฉพาะมันยิ่งใหญ่แล้ว แล้วมันใหญ่กว่าแค่แอน แล้วก็เวที Miss Universe so ความเชื่อนั้นทำให้แอนมุ่งมั่นมากค่ะว่าแอนมีสิทธิ์ที่จะได้หมดคุณแม่จะบอกแค่บอกว่า hello ภูมิใจแล้วก็คุณพ่อกอดหนูแล้วก็บอกว่า my girl.
90 สตาร์บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ